รีวิวแรม KLEVV ที่อัปเกรดคอมให้เร็วขึ้นกว่าใคร คลิปนี้ค่ะคิมจะมารีวิวตัวช่วยที่ทำให้การเล่นเกมและการทำงานของเราเนี่ยแรงขึ้นไปอีกขั้นนะคะ กับแรม KLEVV จากประเทศเกาหลีใต้นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีดีแค่ดีไซน์ที่สวยนะ แต่ในเรื่องของประสิทธิภาพของเขายังยอดเยี่ยมอีกด้วย จะเป็นยังไงไปดูค่ะ และนี่คือหน้าตาแรม KLEVV ของเรานะคะ อันนี้ให้ดูแค่กล่องก่อนนะ ดีไซน์เขายังสวยมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเนี่ยคือเขาจะมีไฟนีออนด้วยค่ะ เห็นแค่กล่องก็รู้แล้วว่าในเรื่องของแรมเนี่ยไฟของเขาจัดเต็มแน่นอน ตัวที่อยู่กับครีมเนี่ยก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลย ลองคิดดูนะ ถ้าไปใส่กับคอมเนี่ยโอ้โหดูแพงมากๆเลยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้เขาจะมีให้เลือก 2 สีด้วยกัน คือสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ จากที่ครีมสัมผัสผิวของเขานะคะ ผิวของเขาเนี่ยจะมีความด้านๆ ไม่ได้วาวหรือว่าลื่นนะคะตัววัสดุของเขานะคะก็จะเป็นอลูมิเนียมระดับพรีเมียมเลยค่ะ ด้านบนเนี่ยก็จะมีแถบ RGB นะคะ ซึ่งสามารถที่จะ control นะคะได้ตามซอฟต์แวร์กับเมมบอร์ดทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น ASUS Aura Sync ค่ะ Gigabyte RGB Fusion นะคะ หรือว่าจะเป็น MSI My Stick Light ASRock Polychrome Sync Software นะคะ สามารถปรับสีได้ตามใจชอบเลย ซึ่งด้านข้างทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาจะมีดีไซน์ที่คล้ายๆกันนะคะ แล้วก็จะมีการเขียนชื่อรุ่นค่ะ เป็น KLEVV V RGB นะคะ มีความเงาๆที่สวยมาก ความสูงของแรมนะคะอยู่ที่ 44 มิลนั่นเองค่ะ ส่วนความหนาของ Heatsink อยู่ที่ 2 มิลค่ะ PCB 10 ชั้น ทนไฟ ทนความร้อนได้เป็นอย่างดีนะคะ สามารถใส่กับคอมที่มีขนาดเล็กได้นะ ส่วนด้านในของเขาเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ที่มีเฉพาะ KLEVV ด้วยค่ะ มาดูประสิทธิภาพของแรม KLEVV ตัวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ เรียกได้ว่าออกแบบมาเพื่อคนทำงานหนักค่ะ ไม่ว่าจะเล่นเกมในระดับ Triple A นะคะ หรือว่าจะทำงานตัดต่อมืออาชีพ รวมไปถึงคนที่ต้องการประสิทธิภาพความเร็วที่มีประสิทธิภาพและเสถียรมากยิ่งขึ้น ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์ค่ะ ซึ่งแรม KLEVV รุ่นนี้นะคะ เขาจะมีให้เลือกหลายความจุ ไม่ว่าจะเป็น 32 กิกนะคะ 48 กิกนะคะ แล้วก็ 64 กิกค่ะ แต่ตัวที่อยู่กับครีมเนี่ยก็จะเป็นรุ่น 32 กิกนะคะ bus 6,000 ค่ะ มาพร้อมกับเทคโนโลยี DDR5 นะคะ ซึ่งจะมีความเร็วกว่าเทคโนโลยี DDR4 รุ่นก่อนหน้า แล้วแรมตัวนี้นะคะ เขายังรองรับเทคโนโลยีล้ำสมัยจากทั้ง 2 ค่ายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น AMD X Pro นะคะ หรือว่า Intel XMP 3.0 นั่นเองค่ะ ทำให้เราสามารถที่จะปรับแต่งหรือว่า Overclock ได้ตามการใช้งานเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขายังมีระบบระบายความร้อนค่ะ ที่ช่วยให้แรมเนี่ยทำงานได้อย่างเสถียรนะคะ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานด้วย หมดห่วงในเรื่องของการทำงานในสภาพอุณหภูมิสูงค่ะ และแรม KLEVV ตัวนี้เนี่ยเขายังมีเทคโนโลยี On Die ECC ค่ะ ที่จะช่วยรักษาสมดุลของข้อมูลนะคะ และลดการเกิดบั๊กในการทำงานด้วย คิมกดไลค์เลย ราคาแรมตัวนี้อยู่ที่ 4,990 บาท รับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.jib.co.th ค่ะ หรือว่า Line @jibonline สั่งครบ 3,000 มีบริการส่งภายใน 3 ชั่วโมงตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ